ไปตรวจสอบโครงการที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้างนะคะ โครงการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตอนนี้กำลังถูกปปท.และก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบค่ะ หลังจากที่พบว่าการจัดซื้อจัดจ้างนั้นแพงเกินความเป็นจริง ติดตามได้จากรายงานของคุณวิจิตราดีจันดาค่ะ
เลขาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐนำเจ้าหน้าที่สตง.ปปง.และ DSI ลงพื้นที่ริมคลองลัดโพตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการตรวจสอบโครงการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนหลังถูกร้องเรียนว่าส่อทุจริตเนื่องจากสตง.ตรวจสอบราคาที่จัดซื้อจัดจ้างแพงกว่าราคาที่มีการรับจ้าง
ระหว่างจะเริ่มโครงการทางสตง.เนี่ยได้เข้ามาตรวจ ก็ปรากฏว่า โครงการที่กำหนดราคามากับที่ดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างไปเนี่ยราคามันสูง ทางสตง.เห็นว่าราคามันสูงกว่าที่ราคาในท้องตลาด คือตั้งโครงการมาหรือที่จัดซื้อไปเนี่ยในราคาต้นละ 175,000 บาท แต่ในส่วนของสตง.เนี่ยไปตรวจสอบแล้วเนี่ยจะอยู่ใน ราคาประมาณ 50,000 บาท นะครับ ซึ่งก็จะราคาเนี่ยสูงกว่ากันมาก
โครงการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนพื้นที่สมุทรปราการทั้งหมด 9 โครงการซึ่งอยู่ในความรับผิดชอบขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่น 7 แห่งแต่ละโครงการค่ะจะมีเสาไฟฟ้า 50 ต้นแต่ละเสาจะมีอุปกรณ์ประกอบเช่นเสากลมตรงชุบไกด์วาไนท์ชุดขายึดแผงโซลาร์เซลล์แผงเซลล์แสงอาทิตย์ที่ผ่านมาปปท.ได้เทียบราคาที่หน่วยงานขอรับเงินอุดหนุนกับราคาที่สตง.สืบได้มีส่วนต่างประมาณ 60,000 บาทแต่บางท้องถิ่นที่ได้รับอนุมัติโครงการเสนอราคาเสาไฟสูงถึงต้นละ 175,000 บาทแต่ราคาที่สตง.สืบได้ประมาณ 23,000 บาท เสาไฟฟ้าแผงโซลาร์เซลล์ต้นนี้ละค่ะตั้งอยู่ที่ริมคลองลัดโพค่ะมีทั้งหมด 44 ต้นจัดตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2556 นะคะจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ค่ะพบว่าราคาที่นำเสนอนะคะเกินจริงกว่าราคาตามท้องตลาดถึง 4 เท่าค่ะทำให้ปปท.นะคะแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะต้องมาตรวจสอบในเรื่องงบประมาณในส่วนนี้ค่ะเพื่อที่จะดำเนินคดีด้านอาญาแล้วก็ตรวจสอบวินัยของเจ้าหน้าที่ภาครัฐต่อไปค่ะ โครงการสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นหนึ่งในงบพัฒนาองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นที่ใช้เงินอุดหนุนเฉพาะกิจของภาครัฐจัดซื้อจัดจ้างติดตั้งโครงการโซลาร์เซลล์ทั้งหมด 13 จังหวัด 173 โครงการงบประมาณกว่า 548,000 ล้านบาทโดยจังหวัดสมุทรปราการมี 9 โครงการได้รับงบแห่งละกว่า 8 ล้านบาทและเมื่อปี 2556 สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินได้ทำเรื่องทักท้วงทั้ง 9 โครงการ มีท้องถิ่น 4 แห่งยกเลิก แต่ก็ยังมีบางแห่งนะคะที่เดินหน้าทำโครงการต่อไป โดยไม่คำนึงถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้น หลังจากนี้ค่ะ ปปท.จะรวบรวมหลักฐานส่งให้คณะกรรมการพิจารณา และจะเสนอกระทรวงมหาดไทยดำเนินคดีตามกฎหมายกับผู้ที่เกี่ยวข้อง สัญชัยปลื้มญาติถ่ายภาพ วิจิตราดีจันดา รายงาน